สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ นี่นะคะ วันนี้พ่อนิ่มนะคะ ครีมนะคะ มากินไอศครีมค่ะ ใครจะกินขนมปังกินอะไรก็มาเอาเลยนะคะ
มันเป็นถ้วยวะ
โอ้พ่อเติ้ลเร็วกว่าหมูเนาะ
ว้ายของกิน ฮะ อาจารย์ไป
ไม่หนูทำคลิปค่ะ
ได้สดแกพอต้นว่าทุกที่
มา ลุงพูน เฮ็ดไว้เลยบ่ ไม่ได้ตีใช่ไหม ตักเลยตักเลยจ้า นับเลย
มาถึงม่องเท่านั้นเจ้า
เอาอย่างน้องขนมปังเอาโค้งดูเอาแก้ว
ก็เลยมาพึ่งม่องนะ
มีขนมปังมีโค้งมีแก้ว
เอามาปังปัง
ปังเนาะ
ปังปังปัง จ้า
พ่อกายเอาอะไร
ปังปังปัง
นี่ปังเจ้ามีหมดมีไหมขนมปัง
เหลือหลายอยู่
นี่นะคะ ตอนนี้ก็รื้อวัดบ้านเอาให้พระอาจารย์ก่อนเนาะ
พระอาจารย์เอาขนมปัง
เอาเลย
โอ้ขนมปังฉันได้บ่
ฮะ
บ่ได้หรอ
บ่ถ้วยบ่
บ่ได้แล้วถ้าเลย
เอาถ้วย
เพนมาได้แล้วขนมปัง
โอ้มันเป็นอะไรคะขนมปังนี่ถึงฉันไม่ได้
มันเลยเพ
บ่ได้เลย
โอ้มันเลยเพนบ่โอ
เป็นข้าว้เป็นข้าว
เขา
มันเป็นข้าวเนาะ
เป็นแป้งเป็นข้าวมาได้
ลุงพูนเอาอะไรลุงพูน
เป็นแป้งเป็นข้าว
อะไรก็ได้ลุงพูนบอกนะคะ
ใส่อันถ้วย
ใส่ถ้วยให้พระอาจารย์ก่อนเนาะ
ใส่ถ้วยก่อนค่ะ
ถ้วยใหญ่ถ้วยน้อยเนาะให้แก
ถ้วยใหญ่เลย
ถ้วยใหญ่เลยเนาะ
ไปเอาทำไมถ้วยน้อย
จักคนเนาะจักองค์ สี่องค์เนาะ
ถูลุง
สี่องค์เนาะ
นี่นะคะ ตอนนี้ก็รื้อหลังคาแล้วค่ะ ชาวบ้านนะคะ ช่วยกันรื้อ โอ้ปวกขึ้นกินหมดแล้วค่ะ ทำบุญนะคะ วันนี้คุณแม่ก็ ซื้อไอศครีมนะคะ เลี้ยงช่างนะคะ หลายๆท่านเลย พร้อมกับถวายพระอาจารย์ด้วยค่ะ ตักไว้เลยจ้า นี่พ่อค้าก็มาพอดีวันนี้ ถ้าเหมาก็1,500นะคะ อันนี้ก็เพิ่นขายมา
ขายมาหลายแล้ว
บางส่วนแล้วก็เลยซื้อเป็นถ้วยนะคะ วันนี้ โอ้ช็อกโกแลตด้วย
นับช่วยเอาเนี่ย
มีอะไรบ้างคะคุณ พ่อค้า
เหลืออยู่สองอย่างค่ะ
มีไส้อะไรบ้างคะ
ช็อกโกแลตกับกะทิอย่างเดียวสองอย่างค่ะ
อ๋อแล้วมีแม่รสชงรสช่องน่ะ
เราช่อง มื้ออื่น
สมมติว่ามีก็มันก็มีปะปนกันไปเนาะ
<laughs> นี่ครับผมมันมีหมดทุกอย่างแล้วแต่เขาจะเอา
อ๋อแล้วแต่เราจะเลือกใช่ไหม
แล้วจะเอามาน่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าไอ้ถ้าเหมานี่เราเลือกได้ไหมคะสี
ถูกต้องแล้วเราจะเลือกอะไรก็ได้
อ๋อ
เราชอบกินอะไรเราก็เอานะ
กำลังอยู่พ่อค้ากระตักกระเป๋ย
ตัวไม่ได้
มา
แต่เอาช้อน
โต๊ะเดี๋ยวให้พระอาจารย์ก่อนลูก เอาพ่อพอโต๊ะหดนมอยู่บ่นี่นะนมก็หดไม่ได้บ่
เดี๋ยวใจเย็น นมได้อยู่
ได้นมได้อันนี้ก็
นมได้อยู่
เราบ่ได้เคี่ยวอยู่แล้ว
แน่เฮ้อพออันนี้เอ็ดยอดยอดเสื้อเฮอก็ได้นี่เป็นลูกมือให้พี่น่ะ
แหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
พอละ ครับ
คือ
เราบ่ได้ขาดแล้วคือได้เอาไปให้อาจารย์ก็
ให้
บาทนึงไปใช้โน่
ครูบาก่อน
เออดีพอดีหมดถังพอดีแล้วกลับบ้านพอดี
เพราะมันใกล้จะหมดแล้วนะ
พอดีแล้ว
คือ
มาหมดดอกเหลือเยอะ
โอ้ยเหลือหลายอยู่
พอดี ได้กินอยู่
นี่
รถจะเอารถบ่ เดี๋ยวให้พระครูก่อนเด้อ
โอ้ใส่อันเพิ่นก็ใส่อันช็อกโกแลตอีกโอ้ยโรยด้วยช็อกโกแลต
อ้าวไล่สดเด้อตอนนี้นะ
<laughs>
ไล่สด
ของหวานเติมพลังบ่
ไล่สดไล่สด
โยนเอาขึ้นให้เพิ่นเลยไอ้นั่นหุ่นนมอี โอ้ย
โอ้ขึ้นบ่ได้แล้วยากอยู่ได้ขึ้นก็ได้ให้รับ ลงมาพัก
เอาเนี่ยเสื้อท้ออันนี้สควอจะมีเสื้อเด้ออันนี้
อันนี้เป็นผลไม้ได้เนี่ย
บอก
บอกเป็นยัง
มันเหมือนไอ้อะไรนะเหมือนเด็กๆเลย
บ่มันละลายอันนี้
บอก
เป็นผลไม้
เป็นผลไม้
ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บเด้อเด้อสี่องค์เด้อ
เดี๋ยวให้ลุงพรไปถวาย
สี่องค์สี่องค์ ฟังฟังเนาะ
ปังได้ปัง ตัวอะไร
คือ
อะไรเนี่ยนะเขาเอื้อนว่าอะไร
พอดีนะคะ วันนี้ร้อนมาก ก็เลยเหมาไอศครีมนะคะ
ช็อกโกแลตบอก
มาทำบุญที่วัด
ใช่ช็อกโกแลตเอาฟังฟังให้ผู้ใหญ่นะ
ใส่อะไร
ฮะ ของหนูอะไรนะช็อกโกแลตเดี๋ยวรอแป๊บเดียวลูกอีกอันหนึ่ง
เอาช็อกโกแลต เอานี้แหละใส่ขนมปังบอก
เดี๋ยวลุงมาให้
เออเอาถ้วย ไม่ต้องเอา
หนูเอาถ้วยเหรอคะเนี่ย
มันยามันเฮียเอาปังน่ะ
อ๋อเอาถ้วยแหละ
ตะเบงเอาปัง
ปังเนาะคนนี้เนาะ
เอาให้มันก่อน ถ้วยมันก่อน
ปังเด้อ
เธอเอาถ้วยให้น้องโต้ก่อน
เดี๋ยวก่อนเด้อปั๊บ
กี่ถ้วยแล้วก็บวกไปค่ะ
บวกไปเรื่อยๆก่อนนะ ถ้วยน้อยเนาะอันนี้เนาะ ช็อกโกแลตเนาะ ช็อกโกแลต โอ้ โหช็อกโกแลตอันนี้
ท็อปปิ้ง
ไม่ต้องใช้ถั่วหน่อย
ร้อนมากเลย
เอาท็อปปิ้งกับช็อกโกแลต
ร้อนดีๆร้อนดีเลยมั้ยเนี่ย
ท็อปปิ้ง
อ๋อนี่อะไรคะนี่
เอา
อันนี้ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเด้อ
อ๋อช็อกโกแลตกับช็อกโกแลตเด็กชอบ
มาลุงใส่
อันนี้ท็อปปิ้ง
อืม
หูจัก
บวกหนึ่งเนาะ
ไป
มาอีกมาอีกนะ
ขนมปังปังเนาะ ปังดำขาวหรือรวม
ขนมปังนี่ก็ดี
ลำขาวดวมหรือว่ายังไง
ดำขาวหรือดวง
เอาขาวกับพ่อเรา
ขาวอย่างเดียวเนาะโอเค
มันจะไง
ขาวอย่างเดียว ไข่มักดำก็บอกเด้อ
รสกะทิเขาก็ชอบกะทินี่แหละอย่างอื่นไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ไข่มักดำก็บอกเด้อ ไข่มักช็อกโกแลต
เดียวเลย
นี่มาแล้วบวกเลย บวกเรื่อยๆ
บวกไปเรื่อยๆ
ปังนะครับ ปังเนาะ เอาดำหรือขาว
ปังละกินง่าย
ขาวคนเดียวรถ
ปนกันเนาะโอเค
กินไม่คุ้ม
มันอิ่มพร้อมนะ
อิ่มด้วยเนาะขนมปัง อันนั้นได้ตักแบบเด็กๆ แต่ค่อยชอบแบบตักนะ แล้วก็แบบจอกไอ้นั่นนะมัน ผสมช็อกโกแลตด้วย
อันนั้น ของสาขมูนี่ของแกจะมีกะทิอย่างเดียวเนาะ
อันนั้นกะทิ
ยังไม่ได้อีกอยู่
อันนี้เขา
มาเลยต่อเลยพ่อแซมจะเอาอะไร ถ้าไม่ต่อแล้วไม่ได้ได้
โอ้ขอแซมนี่บอก
พ่อแซม
มันใส่ได้อย่าง
ขอแซมเนาะ
ใส่ได้อย่าง
เพื่อนมีอุปกรณ์หลายผู้บู๊ใครขี้เกียจก็ใส่
ใส่พริกเกลือใส่เลยบวกเข้าไป
บวกเข้าไปว่ามีกี่ถ้วย
ตาไผ่ครับ
เอาเลยตักไปเลยขนมปัง
ขนมปังบอก ครับผม เดี๋ยวเนาะขนมปัง เอาดำขาวเนาะผสมกันไป มีหลายคนอยู่บ่นะครับข้างบน
นี่นะคะโอ้เยอะอยู่นะเยอะอยู่
อาจารย์ไปถวายแล้วบอก
ไปถวายแล้ว ลุงพรไปถวายแล้ว
ของพระครู
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีค่ะ
อ่า